สำหรับคนที่เปิดใช้ซิม dtac ระบบแบบเติมเงินและก็สมัครโปรอินเทอร์เน็ตนะครับไม่ว่าจะเป็นเน็ตความเร็ว2เมกเดือนละ150 บาท 4 เมกเดือนละ200 บาท หรือว่าจะเป็นเน็ตความเร็ว10 เมกเดือนละ300 บาทนะครับและระบบจะต่อโปรอัตโนมัติให้ทุก30 วันไม่ว่าจะเป็นนาน6 รอบหรือว่า 12 รอบนะครับ1 ปีก็แล้วแต่นะครับมีคำถามนะครับหลายท่านบอกว่า สมัครโปรไปแล้วเมื่อถึงวันนะครับเมื่อถึงวันที่ระบบจะต่ออัตโนมัตินะครับก็ลืมเติมเงินนะครับแล้วก็พ้นวันไปนะครับพ้นวันสามารถที่จะเติมเงินเพื่อที่จะต่อโปรได้ไหมนะครับสำหรับซิม dtac นะครับ ให้ทำการเช็ค ตามนี้ได้เลยนะครับ ดอกจัน101ดอกจัน1สี่เหลี่ยมนะครับก็เหมือนกับที่เราเช็คโปรโมชั่นนะครับทั่วไปของ dtac นั่นเองนะครับจากนั้นก็ให้เราทำการกดโทรออกนะครับนะครับก่อนหน้านี้ผมได้ทำการ ทำไว้แล้วเรียบร้อยนะครับให้เราไปดูข้อความที่ส่งมานะครับ นะมาดูข้อความนะครับถ้าข้อความมาประมาณนี้นะครับก็คือ จะมีข้อความประมาณนี้นะครับตามที่เห็นนะครับเช่นคุณมีโปรโมชั่นเน็ตไม่อั้นความเร็ว2เมกจำนวน30 กิกะไบต์ต่อเดือนนะครับที่รอต่อ อายุอัตโนมัติ เพื่อต่ออายุโปรโมชั่นกรุณาเติมเงินให้เพียงพอโอเคนะครับถ้ามีข้อความประมาณนี้นะครับ เพื่อต่ออายุอัตโนมัตินะครับกรุณาเติมเงินให้เพียงพอค่ะ นะครับถ้าข้อความขึ้นประมาณนี้นะครับไม่ว่าท่านจะสมัครโปรความเร็ว2เมกนะครับหรือว่า4เมกหรือว่า10เมกนะครับก็สามารถที่จะเติมเงินให้เพียงพอต่อครั้งแรกที่เติมเงินไปนะครับระบบก็จะต่ออัตโนมัติให้ได้เหมือนเดิมนะครับแต่ถ้าไม่มีข้อความแบบนี้นะครับก็ โอกาสที่จะต่อโปรไม่ได้ก็เป็นไปได้นะครับ นะครับก็มาบอกตามที่รู้นะครับ คลิปนี้หากถูกใจก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับและกดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปกันด้วยนะครับ